ครับสวัสดีครับรเพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้ก็พบกับผมรถลันสตอปเช่นเคยนะครับวันนี้ทางผมและทีมงานก็จะพาเพื่อนเพื่อนมาพบกับการติดตั้งเบรกในรถยอดยนต์รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัวอินสุมิวเอ็กซ์นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวออนยูมิวเอ็กซ์ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะครับคือท่านเจ้าของรถคันนี้ครับต้องการที่จะอัปเกรดชุดเบรกนะครับให้มีประสิทธิภาพทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเหมาะกับการเดินทางระยะทางไกลๆให้เกิดความมั่นใจในการเดินทางในทุกเส้นทางเดี๋ยยยวววเเเรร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 าาาาาาามมมมมดดดดูกกกกกตตตตตติิัััััััััั้้้้้้งงงงงงนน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 ะะคคคบบบบบ่ชชุขขอออใีีจไพล Going off every chance I get I don't really take a loss, well, I'll admit That's why I'll make it to the top, yeah, I commit And know I'm never getting lost, I get after it Investing in my own stock, cause it's faster than Any crypto hits, go, let me spend Everything that you see is something I invent and it's only a percent i'm gonna take shots if i miss off forget it i'll take a fat loss just to learn all that's in it i'm taking snapshots learning how to fall and get it i'm getting back up always stand tall don't sweat it i never back up i don't miss a thing i regret it i'm always learning you could call me academic i'm always working never been apathetic Fat energy is like a poison Needs a man a septic <laughs> เสร็จ้นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดเบรกกับตัวมิวเอ็กในวันนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นขั้นตอนการติดตั้งไปแล้วกับจานไฮคาร์บอนเอ355มิมกับคาลิเปอร์4พอตรุนคา A3 นะครับก็คืออยากจะบอกว่าชุด r 3เนี่ยครับจริงๆ้วเป็นชุดเริ่มต้นนะครับของตัวมิวเอ็กถ้าเพื่อนอยากใส่เต็มร้อ20นะครับเราก็มีชุดคาลิเปอร์6พอทซึ่งรองรับในล้อขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาครับมีคาลิเปอร์6พอทซึ่งรองรับจานขนาด ตัวคาลิเปอร์อารสาับแน่น,นอนว่าซิลินการเบรกนะครับหลังจากเปลี่ยนเป็นคาลิเปอร์4พอพอตแล้วก็วจะทําให้เบรกเนี่ยครับมีความนุ่มเหนื่อยแล้วก็มีความกระชับขึ้นนะครับในการเบรกและแน่นอนว่าโดยด้วยการที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอัพไซส์จากของเดิมนะครับขึ้นมาพอสมควรเลยก็ทําให้ระยะเบรกของรถคันนี้ครับมีระยะเบรกที่สั้นลงอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเพียงพอต่อการใช้งานและเพียงพอต่อการเดินทางใจของเจ้าของรถคันนี้ด้วย ก็ในส่วนของล้อหลังนะครับก็ <S <S จะจับคู่กับคลิเปอร์3เช่นกันนะครับ <S <S พร้อมกับจานไฮคาร์บอนเอเบนซีสามมจับคู่กับคลิเปอร์เดิมนะครับซึ่งคลิเปอร์เดิมที่จับอยู่อีกฝั่งนึงนะครับจะไปทำหน้าที่เป็นเบรกมือนะครับซึ่งตัวนี้ครับเป็นปั๊มเบรกมือไฟฟ้าของรถนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องถอดออกนะครับสามารถที่จะใส่กับปั๊มเบรกฟ้าเดิมติดรถได้เลยซึ่งแน่นอนว่าเมื่อจับคู่กับเบรกด้านหลังแล้วครับก็จะทำให้เบรียคนี่คารับม กดเข้ามาติดตามเราเป็นครั้งแรกในวันนี้นะครับดี๋ยวฝากเพื่อนๆนกดติดตามด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบรีวิวในการติดตั้งเบรกในรถรุ่นต่างๆนะครับเดี๋ยวทางเราครับจะมีรถรุ่นใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆในคลิปต่อไปองไงคลิปนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ